วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อันนี้เป็นยาพม่าที่เราไปรอบที่แล้ว
ยาพม่า
ที่เขาบูรณะเจดีย์
อืม
แล้วได้ออกมา
อันนี้ยาเก่าอะครับ
ของเก่าเป็นของเก่าแต่ก็ไม่ถึงกับเก่าเป็นร้อยปีนะ
โอ้โห อืมอืม
แต่ก็เก่าหลายสิบปีของเขาแหละเนี่ยเป็นของเก่าอยู่ในช่วงหลายสิบปีอ่ะ
อืม ครับ
ของเขาแล้วก็คนที่สร้างเนี่ยมรณภาพไปแล้วเป็นพระ
อืม
มรณภาพไปแล้ว อันนี้นี่เรามาดูยันแล้วเขาด้านหนึ่งเนี่ยเป็นอาง ยันอางยันก็คืออางเขาเรียกอางหับโยกา หยุดโลกชนะทุกอย่าง
อ่าครับโยกะ หยุดโลกชนะทุกอย่าง
หยุดโรคก็คือโรคภัยไข้เจ็บนะ
อืมอืม
อางหับโยกาด้านหนึ่งเป็นอางหับโยกาคือหยุดโรคโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ชนะทุกอย่าง ส่วนอีกด้านหนึ่งนี่อนาอาซับยามอำนาจวาจาประกาศสิทธิ์
อ๋อที่เหมือนเคยที่เคยออก
ที่เราเคยออกแต่ตอนนั้นมันมีด้านเดียว
ค่ะ
อืม
ก็คือมันจะเป็นหยุดโรคแล้วก็ อำนาจ
ว่าจะว่า
อยู่ในอันเดียวกัน
อำนาจ อ๋อ
อันนี้เป็นยาเก่าที่เราได้มาจากในเจดีย์ที่เขาให้มา
ครับ
เพราะว่าเราจะเอามาออกในรายการแล้วก็จะเอาเงินเนี่ยกลับไปบูรณะเจดีย์ลูกนี้
อืม
พร้อมกับสร้างถาวรวัตถุก็คือโบสถ์
ครับ
โบสถ์ที่เป็นทางเข้าเมืองของเชียงตุง เพราะฉะนั้นถ้าใครเช่าวัตถุมงคลวันนี้ ก็จะเท่ากับว่าร่วมบุญ ในการสร้างอุโบสถแล้วก็สร้างเจดีย์ลูกนี้ขึ้นมาใหม่
อืม
ถือว่าเป็นนอกจากได้ ของดีของเป็นมงคลแล้วยังทำบุญด้วย
ครับ
เราก็เลยเห็นจุดนี้ตรงที่ว่า หลายๆคนเนี่ย ไม่มีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าขายแพงคือให้เช่าแพงก็จะไม่มีโอกาสทำบุญ
อืม
ปกตินี่อนาอาซับยำเราออกวันนั้น
5,000 บาท
5,000 ใช่ไหม ยาอนาเดียว 5,000 แต่วันนี้นี่
หายากกว่าใช่ไหมอาจารย์
โอ้หายากอนาอาซับยำทำยากแต่อันนี้ยากกว่าด้วย
โอ้โห
ยานี้ทำยากกว่า
เขาสองหน้า
สองหน้าด้วยแล้วก็จำนวนมวลสารในการสร้าง
เยอะกว่า
มันเท่ากับว่าเอา
อันไหนอาซับยำ
ยาทิพย์ยันทองกับอนาอาซับยำมารวมกัน
อืม
อืม
ยาทิพย์ยันทองก็ที่เรากินแก้โรค
รักษาโรค
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วก็อำนาจวาจาประกาศสิทธิ์
อาจารย์อย่างนี้ เขาใช้แทนยาทิพย์ยันทองได้ไหม
ได้
แล้ว
ยายันเนี่ยพกติดตัวไว้ก็คือหยุดโรค ไม่ต้องกินนะแค่พกอย่างเดียวก็หยุด
อืม
ไม่ต้องกินใช่ไหม
โรคได้ ไม่ต้องกินพกอย่างเดียวก็หยุดโรคได้แต่ถ้าเกิดการชำรุดแตกหักเสียหายกินได้เลย
อืม
ก็เอาไปกินได้
กินยังไงอ่ะเห็น คราวที่แล้วถ้ายาทิพย์ยันทองจะสามท่อน
ถ้ามันแตกหักก็ทยอยกินได้
อ๋อโอเค
ทยอยกินได้หรือจะเก็บไว้กินยามเป็นโรคหนักๆก็ได้
อืม
ครับ
ถ้าแตกหักแต่อย่าไปหักกินเองนะเสียดาย
ค่ะ
อันนี้คือเรา เอามา ทาชาติ ก็คือข้างในจะออกสีเทาๆนะ
เทาเพราะเป็นยา
เพราะเป็นยาแต่เราเนี่ยเอามาทาชาติแดง
เป็นเนื้อยาเลย
ชาติอันนี้นี่ เป็นชาติของเก่าของพม่า แล้วก็มาผสมแล้วก็ทาเคลือบเอาไว้ให้ออกเป็นสีแดง
ครับ
ให้มีความเป็นมงคลของวิชาสายยาปัทมังสิทธิ อันนี้อางหับโยกาหยุดโรค หยุดโรคชนะทุกอย่าง
ครับ
ก็พกติดตัวได้แต่ปัญหาเวลาเลี่ยมกลัวหักเพราะมันเปราะมากเลย
ค่ะ
อ้าว
นะกลัวหักต้อง
ใช่
เลี่ยมดีๆ
อืม
ถ้าใครไปพกต้องเลี่ยมดีๆก็อันละ 1,000
และเอามากำอธิษฐานจดที่หน้าผากเหมือนเดิม
เหมือนเดิมยาพม่าเค้กก็คือเอามาจดที่กึ่งกลางหว่างคิ้วเนี่ย
หน้าผาก
แล้วก็นึก
อืม
คนที่ดูวันนี้อย่าพลาดก็คือเรื่อง
ยาพม่า
ยา อางหับโยกา ของพม่า หยุดโลกชนะทุกอย่าง อยากจะบอกว่ายาพม่านี่นะถ้าหมดแล้วหมดเลยนะ
อืม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นยาเก่าด้วยปัจจุบันนี้มีคนอยากได้อนาอาซับยำมาก
ไม่มี
กับยาทิพย์ยันทองไม่มีนะ
ยาทิพย์ยันทอง
ไม่มี
อืม
ไม่มีเลยเพราะว่า หมดแล้วก็คือหมดเลยแต่อันนี้เป็นของเก่ากว่านั้นอีก
อืม ครับ
เป็นของเก่าที่ทำไม่นานกว่านั้นอีกเพราะฉะนั้นถ้าหมดแล้วก็หมดเลยเหมือนกัน
ครับ
เพราะเราก็ไม่สามารถทำขึ้นมาได้อยู่แล้วเพราะชนวนมวลสารเราก็ไม่รู้วิธีการทำอันนี้เป็นของเจ้าสยามที่เขาทำเอาไว้แล้วเขาก็มรณภาพไปแล้ว
อันนี้อาจารย์ก็ไม่รู้วิธีการทำยานี่อาจารย์
ไม่รู้เราไม่ได้เรียนเรื่องการทำยาอางหับโยกา
อืม
แต่ยันเนี่ยมีบอกไว้ในตำราอันนี้เขาเรียกอางหับโยกากับอนาอาซับยำเนี่ยเขามีบอก
อืม อืม
แต่เราไม่รู้วิธีการทำของเขาว่าทำยังไง
อาจารย์แล้วตอนเลี่ยม เนี่ยเราต้องมีอันไหนขึ้นอันไหนลงอาจารย์
ไม่จำเป็นเลี่ยมยังไงก็ได้เหมือนกันเพราะว่ามันกลับทุกตัวอยู่แล้ว
อ๋อยา อ๋อมันกลับทุกตัวไม่เกี่ยวนะ
มันกลับทุกตัวมันเป็นยันเหมือนยันล้อมดาวอ่ะกลับทุกตัว
แล้วเอาหน้าอันไหนอยู่หน้าอยู่หลังครับอาจารย์
เหมือนกัน
แล้วแต่เลย
มันเหมือนกันเลยทั้งสองข้างแต่ตัวยันข้างในมันผิดกัน
อ๋อ
อันนึงเป็นยันอันนึงเป็นเลขเหมือนกันเลย
อ๋อ จะเอาเลขอยู่หน้าเอายันอยู่หน้าได้หมด
ได้หมด
อืม
เอาความสวยงามได้หมดเลย
ครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ